ไปไล่เขาเมื่อกี้วิ่งไล่เขาเลยเห็ดคือจึงกึงจึงคือคือเด้อเนี่ย เห็ดจึงจึงคือคือเด้อเนี่ยมันจะน็อก กลับมา มันสิน็อกตายก่อนเนี่ย ถ่ายคลิปไม่ทันนะ เออ ไปวิ่งไล่เขาทำเป็นจึงจึงไล่เขาไหม คืองวดตู้คือคุ้ยตู้ดิ คือคุ้ยตู้นี่นะ เวลาเรียนไรอะเรียนไรบ่ได้นะ เริ่มจะปรับตัวได้ยังวะเนี่ยวะ แต่มันยังหอบอยู่เพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนนะ เริ่มมันเริ่มจะอันนี้แล้วนี่ นะ มันเริ่มอากาศมันอากาศมันเขาเรียกว่าอะไรอากาศมันร้อนมันไม่เคยอยู่ ไอ้หลงมาเลยหลง หลงเอ้ย ถุงน้ำ ถุงน้ำก็ไม่ยอมขึ้นบ้าน นี่เอาสายจูงมาแล้ว นะ เอาสายจูงมาแล้วจะจูงขึ้นบ้านเนี่ย ถ้าขึ้นบ้านไปก่อนให้มันขึ้นบ้านไปตากแอร์ก่อนอย่างอื่นให้มันให้มันพักผ่อนให้ให้ร่างกายมัน smooth ก่อน ให้มันได้หลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันลงมาแต่เช้า สักตีสี่ตีห้ามันลงมาให้มันเดินสำรวจ มันขี้ไม่ออกเนี่ยมันคือความหมายมันคือมันขี้ไม่ออกเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามันนั่งรถมามันเก่งไง กั้นขี้กั้นเยี่ยวมาเปล่าไม่รู้เนี่ย ดูแล้วมันมันจื้อไม่ออกอ่ะ คือหรือมันจื้อไม่ออกหลายวันแล้ววะ เดี๋ยวต้องถามน้องที่ออฟฟิศแล้ว เหมือนมันจื้อไม่ออกหรือมันเพิ่งจื้อไม่ออก แต่ปกติมันก็เบ่งนานอยู่นะ นั่งนานหรือเปล่า ไอ้หลงก็ปึ๊ดเอาปึ๊ดเอาอยู่ อ่ะขึ้นมาลูกมาขึ้นมา ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาเลย ขึ้นมา ขึ้นมา เร็ว โอ้ยังไม่ได้เก็บไม้ไผ่เลย ยังไม่ได้เก็บไม้ไผ่ไม้นี่เลยอยู่ในเขตของเขา มาขึ้นมาลูกมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา มาขึ้นมา เร็ว ไปกลับกลับขึ้นบ้านเรา ไปขึ้นบ้านเรา มันจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม มามามาขึ้นบ้านเรา ไหนไหนไหนโซ่อยู่ไหนโซ่คล้องคออยู่ไหน เออขึ้นบ้านเราปะ มามามาขึ้นบ้านเราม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 า มาเดี๋ยวขึ้นบ้านเราโอ้ย พอยังไทยยากๆอยู่ ไปขึ้นบ้านเราเดิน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  เอ๊ะมึงนี่ เป็นตลอดปะเนาะ เฮ็ดอึตึอึตึอึตึอยู่ เออไป ไม่ใช่ไอ้หลงมันนอกตายแล้วเหรอช็อกตายแล้วเหรอป่านนี้ ไปวิ่งกับเขาอ่ะ ไป มา มาเดิน เดิน เดินไปโอเคโอเคโอเคนะครับผ้าถุงน้ำขึ้นบ้านก่อน มา มา เออฟ้าหมอนี่ นะ มาเร็ว ขึ้นมา นี่มานี่มานี่มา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  ขึ้นมา ขึ้นมานี่มานี่เร็วขึ้นบ้านขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านเร็วขึ้นบ้านเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมาเออเดินขึ้นมาขึ้นบ้านขึ้นบ้านเร็วอ่ะมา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 อ่าพ่อพาขึ้นเออมา เอ๊บเออมาพ่อพาขึ้นเร็ว พ่อพาขึ้นเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 ขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา มามามาขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมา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 ลูกขึ้นมา เออมาคนเก่งแล้วจุ๊บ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 รักรักกันรักกันมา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 เร็วรักกันรักกันเร็ว รักกันเร็วคนเก่งแล้ว คนเก่งแล้วโอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ลงไปไม่ลงไปไม่ลงไปเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็วรัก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 อ่าอ่าอ่าพ่อพ่อพ่อเอาใจช่วยมามาขึ้นมาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาหาพ่อก่อนเร็วขึ้นมาหาพ่อก่อนมามาเร็วหนึ่งสองสามเอาเด้อหนึ่งสองสามอ่ะก้าวขึ้นมา ก้าวขึ้นมา ค่อยๆก้าวขึ้นมาค่อยๆก้าวขึ้นมาเออนั่นมันเป็นหมาอะไรวะ หมาเสียเส้นไปเลยเนี่ย เออ มันไม่ได้ออกกำลังกายนานนะดิ เออ มาเร็ว มา มาเร็ว มาคุณลูกมา ไม่ไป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 อึ้งอึ้งกับเขา ไอ้หลงมันใช่โอ้ยไม่เอา มึงจะสิเก่งไร บักหลงมันไม่นอกกระบอกบักหลงมาแล้วพุ่นอ่ะ มา เออ หลงมาขึ้นบ้านเลยหลงขึ้นบ้านเลยหลงขึ้นบ้านหลงขึ้นบ้าน มามามาถุงน้ำขึ้นบ้านเลยถุงน้ำหลงขึ้นบ้าน หลงขึ้นบ้านหลงขึ้นบ้าน หลงขึ้นบ้านมา ขึ้นบ้านมา ขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไปหลงถุงน้ำมาขึ้นบ้านเร็วเร็วเร็วถุงน้ำขึ้นบ้านเร็วถุงน้ำขึ้นบ้านเร็ว ถุงน้ำครับขึ้นบ้านเร็ว ถุงน้ำขึ้นบ้านมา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 ลูกมาถุงน้ำเร็ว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 ถุงน้ำ ถุงน้ำ ถุงน้ำเร็วขึ้นบ้านมาไปไปกินหนมกินหนมเร็วกินหนมเร็วกินหนมเร็วกินหนมกินหนมเร็วมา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 หลงหลงพา นะหลงพาพ่อขึ้นบ้านเลยลูก ไปหลงเข้าบ้านหลงเข้าบ้าน หลงเข้าบ้านไปเลยขึ้นบ้านไปเลย หลง ขึ้นบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยไปเป็นไงล่ะมึงไปวิ่งทำไม ไปวิ่งไล่เขาอ่ะทันเขาไหมล่ะ ไปขึ้นบ้าน ไปขึ้นบ้านเข้าบ้านไปห้องเข้าไปในห้องตากแอร์ไปตากแอร์ก่อน โอ้ยลูกข่อยพี่น้องเอ้ยนะ โอ้ย อืม สิบ่ได้เอากลับไปไว้ออฟฟิศละเฮ็ดบ้านสั้นเดียวสิบ่ได้ติดแอร์ซะบ่นี่ เออ พ่อบ่ได้มีเงินปานนั้นเด้ลูก เออ มาขึ้นมาเร็วไปลงไปไปลงขึ้นบ้านขึ้นบ้านลงมามาถุงน้ำมา ถุงน้ำครับ ถุงน้ำถุงน้ำมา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 ถุงน้ำเร็ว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 โอ้ยบ่มีไผถ่ายคลิปไผเว้ยเอออยากใส่คลิปพาถุงน้ำไอ้ ขึ้นไอ้ขึ้นบ้านบ่เป็นหยังดอกนะ ไปขึ้นไปก่อนลูกขึ้นไปก่อนหลวง บักหลวง ขึ้นไปห้องก่อนขึ้นบนห้องขึ้นบนบ้านก่อน ขึ้นไปบนบ้านก่อนหลวง คุณหลงหลง คุณหลงหลง เออไม่ใช่ว่ามันไม่เคยขึ้นนะมันขึ้นแต่มันแปลกที่ไงมันเลยไม่อยากจะขึ้น ไปขึ้นไปมันจะน็อกขึ้นไปตากพัดลมข้างบนก่อน มาถุงน้ำมาลูกมา ไปเลย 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 ไปเลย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  ไปเลยพูดมาแล้วไอ้สองสหายอ่ะ ไอ้สองสหายอ่ะมาแล้ว พาเขาไปก่อกวนนะนะ เออ อ่ะ อ้วนขึ้นบ้านเร็วอ้วนพาพ่อขึ้นบ้านก่อนเร็วขึ้นบ้านเร็วอ้วนขึ้นบ้านไปขึ้นบ้าน ไปขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านเร็วขึ้นไปขึ้นห้องขึ้นห้องเลยไปไปหลงขึ้นไปอ้วนขึ้นไป อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นบ้าน ไม่เอาไม่ไปก่อกวนเขา แล้วขึ้นบ้าน ไปขึ้นไป หลงขึ้นบ้านเลย ไปหลงขึ้นไปเออไปด้วยกันเลยเออหลงขึ้นเป็นอยู่ไปขึ้นไปหลง หลงขึ้นไป หลงขึ้นไป อ่าหลงขึ้นไป ถุงน้ำมาเขาขึ้นบ้านหมดแล้วลูกมา เออ โอ้ นะ โอ้มือก็เลยเนาะเออ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเอาถุงน้ำขึ้นบ้านก่อน เดี๋ยวมันอืมอยู่มือก็เลยเนาะจับผิดข้างเออ เออเขาขึ้นบ้านหมดแล้วเหลือแต่ถุงน้ำนี่ขึ้นบ้านว่าเป็นอยู่นี่ โอเคนะครับนะเดี๋ยวเอาพาถุงน้ำขึ้นบ้านก่อนสอดรู้สอดเห็นนิวสวัสดีครับ